แล้วก็เขาถามอีกว่า นโยบายปราบโกงเนี่ยแทบจะปูผ้ากราบเลยเขาบอกแต่ว่าคุณหมอลืมไปหรือเปล่าว่า ไอ้รักษาฟรีไม่เอาให้พวกเขาบ้างเหรอ
อ๋อ คือผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะ
เรื่องใหญ่แล้วเขาบอกไม่เอาให้เขาบ้างเหรอ
คือ ผมเล่าอย่างนี้เพราะเรื่องนี้เราก็ทำอยู่นะพี่
อ่า อ่าอ่า
คือโครงการบัตรทองหรือโครงการคุณจะเรียกว่าบัตรประชาชนรักษาทุกที่รักษาฟรีแล้วแต่จะเรียกหรือ30
อ่า
บาทแล้วแต่จะเรียกคือด้วยหลักการผมโอเคนะ
อืม
เอาหลักคิดก่อนนะพี่หลักการผมโอเค
อ่าอ่า ครับ
แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ โครงการที่ผ่านมา23 ปี
อืม
สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือวันนี้รัฐถังแตก
เหรอ
อ้าวพี่ดูปีที่ผ่านมาพี่เห็นคุณหมอเหรียญทองออกมาโวยวายไหม
เออเห็นหมออยู่นี่สนิทกันโรงพยาบาลอยู่ข้างหน้าช่องเนี่ย
เห็นไหม ถูกไหมฮะโรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลออกมาโวยวายว่าคุณไม่จ่ายเงินตามเงื่อนไขและทำให้โรงพยาบาลเนี่ยเขามีปัญหา
ฮะ เออ เออ อืม
เวลาโรงพยาบาลมีปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือโรงพยาบาลก็ไม่มีงบเพียงพอในการบริการประชาชน
ใช่
แล้วก็เขาไปทำคลินิกเข้าร่วมโครงการเยอะ
อืม
แล้วมันสิ่งที่มันตลกอย่างนี้พี่ เขาเรียกว่าเวลาคลินิกที่เข้าร่วมโครงการนะตอนที่คุณออกเงื่อนไขเขาบอกว่าปีหนึ่ง นะ มา12 เดือนนะให้รักษาได้2
อ่า
ครั้งต่อเดือน อันนี้เอาไปไล่ฟังก่อนนะ2 ครั้งต่อเดือนนะถือว่าโอเคนะผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะไปบ่อยถูกไหมฮะ
<laughs> อ่ะ ครับ อ่าอ่า
2 ครั้งต่อเดือนผ่านไปสักระยะหนึ่งเปลี่ยนกลายเป็นปีหนึ่งให้ไปได้แค่2
อ่า
ครั้ง
อ่า
อ้าวอย่างนี้ผู้สูงอายุเขาต้องไปรับยาทุกเดือนนะ
อ่า
ปีนึงไป2 ครั้ง
เออ
แล้วผมได้รับร้องเรียนบ่อยคือแต่ก่อนเคยได้ยาพวกนี้กลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้เป็นยานอก
อืม เออ
ประชาชนต้องไปจ่ายเงินเอง
ใช่
เมื่อก่อนเคยรับยาที2 เดือน 3 เดือน
อืม
บางที่ตัดยาเหลือครึ่งเดือนเดือนหนึ่ง
ใช่ ครับ
แล้วที่เหลือต้องไปซื้อเอง
ใช่
งั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันเป็นการบริหารงานที่ผิดพลาด
อืม
ของสปสช.
เออโอ้โหมีตังค์เยอะนะ
โอ้โหพี่ งบประมาณสักเกือบ300,000 ล้านถ้ารวมทุกอย่างนะ
เออสปสชโคตรเลย
เงินมันเยอะปัญหาอยู่ตรงนี้เองพี่
ฮะ
ผมคุยกับคนในวงการน่ะ
ฮะ
บอกเลยว่าปัญหามันเกิดจากบอร์ดหรือคณะกรรมการ
อืม
เนื่องจากว่าคณะกรรมการเนี่ยมันมีอยู่30 คนและมีอำนาจเต็มทุกอย่าง
อืม
แต่พี่เชื่อไหมว่ากระทรวงสาธารณสุข เป็นกระทรวงที่รักษาคนไข้บัตรทองประมาณ
อืม
80% แต่มีตัวแทนเข้าไปเป็นบอร์ดแค่1คนคือปลัดกระทรวง
อ่า
ซึ่งผมยืนยันเลยว่าปลัดกระทรวงไม่รู้เรื่องอะไรเลยเพราะปลัดกระทรวงก็ต้องบริหารในภาพรวม
เออ ใช่
แต่กลายเป็นว่าคุณไปเอาองค์กรอื่นๆรวมทั้ง
อืม
NGO เข้ามา
เออโอ้โหตัวยุ่งเลย
เมื่อเอา NGO เข้ามาก็ไปตั้งเงินเดือนที่ปรึกษาเงินเดือนเป็นแสนๆและที่สำคัญที่สุดคือเอาเงินพวกนี้เนี่ยบอร์ดก็อนุมัติเอาเงินพวกนี้ไปสนับสนุนกองทุนหรือ
อ่า
NGO ซึ่งเงินพวกนี้ไม่เกี่ยวข้องกับการรักษาพยาบาล
อ่า
มันจึงทำให้เกิดปัญหา
อ๋อ
งั้นผมคิดว่าทางออกที่ดีที่สุด โครงการนี้นะ เพียงแค่ปรับโครงสร้างบอร์ด
อื
ขออธิบายนิดนึงนะพี่
มฮะฮะเออ
มันมาจากหลักคิด
เออ
สมัยก่อนเขามองว่า ตัวแทนรัฐอ่ะคือสปสช.คือเป็นฝ่ายผู้ซื้อบริการ
อืม
แล้วก็โรงพยาบาลกระทรวงสาธารณสุขโรงพยาบาลเอกชนหรือโรงพยาบาลมหาลัยเป็นฝ่ายผู้ให้บริการ
อ่า อืม อืม
ตัวนี้เป็นตัวแทนซื้อตัวนี้เป็นตัวแทนผู้ให้บริการ
อืมอ่า
ประชาชนเป็นผู้รับบริการ
อืม
แต่มันใช้แนวคิดเหมือนกับเอกชนแต่มันพิสูจน์แล้วว่ามันล้มเหลวเองมันกลายเป็นว่าสปสช.ไม่มีใครมาตรวจสอบ
อืม อืม อืม
ถูกไหมพี่
ครับ
เมื่อมีคนมาตรวจสอบก็ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายตามใจชอบ
อืม
แล้วกฎกติกาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยววันนี้ออกกฎแบบนี้อีก2 เดือนเปลี่ยนไปอีกกฎหนึ่ง
เออ
จากแทนที่คุณสปสช.ต้องเอาเงินไปใช้โรงพยาบาล
เออ
เวลาเปลี่ยนกฎปุ๊บคุณไปเอาเงินจากโรงพยาบาลกลับมาสปสช.
เออ
มันจึงไม่แปลกที่คุณหมอเหรียญทองและหลายโรงพยาบาลออกมาโวยวายสปสช.แล้วผมบอกต่ออีกนิดนะพี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย
เออ
เงินไม่เพียงพอใช้ 8,000 ล้าน
ครับ
ปี 68 เนี่ยถ้าพี่จำได้ประมาณสักเดือนกรกฎาคมที่หลายคนออกมาโวยวายว่าตอนนี้แย่แล้วเงินไม่มีเขาไปเอาเงินอนาคตคืองบปี 69 เอามาใช้
อืม อ๋อ
8,000 ล้าน
เออ
แล้วพี่ลองคิดดูนะถ้าปี 69 เนี่ย ถ้าไม่มีงบกลางมาเติมอีก 8,000 ล้านนะเท่ากับเงินมาหายไป
อืมอืม
8,000 ล้าน
อา
ดีไม่ดีประมาณสักเดือน เมษาพฤษภามิถุนาไม่มีเงินจ่ายละ
อืม
ฝีแตกละ
เออเรียบร้อย
มีปัญหาละ งั้นผมจะบอกว่าวิธีแก้ปัญหาสปสช.ที่ดีที่สุดนะ
เออ
แค่ปรับโครงสร้างกรรมการบอร์ดเปลี่ยนหลักคิดว่าทุกฝ่ายต้องหันหน้ามาช่วยกัน
อืม
คือโอเคคุณจะมี NGO ภาคประชาชนผมไม่ว่าแต่คุณควรจะมีตัวแทนของฝ่ายผู้ให้บริการเช่นตัวแทนโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไป
อืม อา อา
ตัวแทนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตัวแทนโรงพยาบาลของมหาวิทยาลัยที่ร่วมโครงการ
อืม
หรือตัวแทนโรงพยาบาลเอกชนที่เข้าร่วมโครงการ
อืม
อะไรยกตัวอย่างเนี้ย
อืม
คืออย่างนั้นคุณจะได้จะคิดนโยบายมาเนี่ย
อืม
ฝ่ายผู้ให้บริการเขาจะบอกเฮ้ยอันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้
อา อืม
ไม่ใช่คุณคิดปังปุ๊บอีก2 เดือนคุณเปลี่ยน
อา
คิดปังปุ๊บอีก3 เดือนเปลี่ยนคิดปังปุ๊บเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนมั่วหมดนี่คือปัญหาสปสช.
อืม อืม อืม
ทางออกมีอยู่3 เรื่อง
อืม
ย้ำนะฮะ
หนึ่ง
บอร์ดมีอยู่30 คนนะ
เออ
แล้วผมเห็นโครงสร้างบอร์ดแล้วนะว่า
อืม
สายบริการจริงๆเหลือแค่คนเดียวนะ
อืม
ที่เหลือเป็นปลัดกระทรวงนู้นกระทรวงนี้ไม่รู้เรื่องนะฮะ
อา
แล้วกลายเป็น NGO เป็นคนคุมทิศทาง งั้นหนึ่งปรับโครงสร้างบอร์ดสปสช.
อืม
เอาผู้ให้บริการจากตัวแทนต่างๆเข้ามาร่วมเพราะถือว่ามันเงินภาษีประชาชนอ่ะ
เออใช่
ไม่ใช่เงินส่วนตัวของคุณ
เออ
แล้วให้ผู้ให้บริการเนี่ยเขาก็เป็นหน่วยงานที่ดูแลประชาชน
อืมเออ
มาร่วมหันหน้าคุยกันว่าเอ้ยนโยบายนี้มันไปได้อันนี้ไปไม่ได้อันนี้อันที่หนึ่งนะ
เออ อืม อืม
คุณต้องปรับโครงสร้าง
อืม
ให้มีตัวแทนของภาคส่วนต่างๆที่เขาเป็นผู้ให้บริการมาร่วม ตัดสินใจกับพวกคุณด้วย
เออใช่ๆๆ
อันที่สอง มันต้องตรวจสอบสปสช.ในการใช้เงิน
อ๋อต้องตรวจโอ้โหเงินเยอะอย่างนี้ไม่ตรวจสอบได้ไงอ่ะ
เงินมันเยอะเนี่ยต้อง 200,000 กว่ากับ 300,000 ล้านเนี่ยแล้วใครไปตรวจสอบล่ะพี่
เออ เออ เออ
มันต้องตรวจสอบการใช้จ่ายของงบสปสช.โดยเฉพาะงบที่ไปจ้างที่ปรึกษาราคาแพงๆ
เออ
หรือ ไปให้ NGO กองทุนต่างๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับการรักษาพยาบาลอย่างเงี้ย
อืมอืม
เพราะว่าโครงการนี้เป็นโครงการเรื่องรักษาพยาบาลแต่คุณเอาไปใช้ในสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับการรักษาพยาบาล
ครับ อืม
มันก็มีปัญหาถูกไหมพี่
ถูกครับ
และอันที่สามไม่มีใครรู้มันเป็นการ บอร์ดนะพี่มันจะมีบอร์ดใหญ่ของสปสช.มีบอร์ดคุณภาพบอร์ดนู่นบอร์ดนี่ คือด้วยหลักการแล้วเขาบอกว่าให้เป็นได้แค่4 ปีแต่มันเล่นวนนี่วนจากนี่ไปนี่
อืม โอ้โหก็ยาวเลยดิ
มันวนกันยาวเลยพี่
20 ปียังเป็นได้เลยเออ
20 ปียังวนกันอยู่เลย มันเลยกลายเป็นแหล่งทำมาหากินของคนกลุ่มหนึ่ง
เออ
งั้นด้วยหลักการแล้วมันเป็นเงินของประชาชนคุณควรจะถ้าครบ4
อืม
ปีก็ควรจะต้องหยุด
เออ
ไม่ใช่จากนี้ไปเป็นบอร์ดนี้มาเป็นบอร์ดนี้คุณควรจะเปิดโอกาสให้คนเก่งๆคนอื่นเข้ามาบ้าง
เออเออเออ เข้ามาใช่
ไม่ใช่ดูแลกันเองนี่คือปัญหาสปสช.ครับ
อืม โอ้โหงั้นบอกคุณหมอเอาอยู่แน่อย่างเงี้ยเอาอยู่แน่เอาอยู่แน่
คือก็ยืนยันชัดเจนใน 3แนวที่เราคิดว่าเสนอไป
ครับเอาอยู่แน่เลยโอ้โหอย่างเงี้ยรักษาพยาบาลดีขึ้นเยอะเลยนะ
ครับ
ดีขึ้นเยอะเลย
คืออย่างน้อยพี่ให้คนคุมเงินกับคนที่ผู้ให้บริการได้คุยกัน
อืม
มาตรการต่างๆที่คุณออกมาเนี่ย
อืม
เวลาได้คุยเนี่ยฝ่ายผู้ให้บริการเขาจะได้บอกเฮ้ยอันเนี้ยมันมีปัญหานะต้องปรับอย่างนี้นะ
อืม อืม
ว่ามันประชุมบอร์ดมันเป็นมติบอร์ดแล้วมันจบเลย
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าคิดคิดไปเรื่อยแล้วเปลี่ยน
อืมอืม
แล้วเปลี่ยนเปลี่ยนอย่างตลกอย่างที่ไล่พี่ฟัง
เออวนเลย
คุณให้ไปรักษาที่คลินิกได้
เออเออ
จากเดือนละ2 ครั้งกลายเป็นปีละ 2 ครั้ง
เออ
ครั้งหนึ่งคุณหมอจ่ายคิด320เหลือ
เออ
หมอจ่าย180มันบ้าแล้วประชาชนก็ลำบากสร้างปัญหาเยอะ
เออ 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 ใช่ การเข้าถึงโรงพยาบาลเนี่ย เขาบอกเขามีปัญหาเยอะ แต่ก่อนนี้ยังไม่นานขนาดนี้เดี๋ยวนี้ไปเช้าก็จะได้เรียกเย็นยายแก่ตามต่างจังหวัดมาตั้งแต่ตี 4 5 โมงเย็นยังไม่ได้เรียกเลยคุณหมอจะปรับปรุงตรงนี้ยังไงของเขา
คือผมคิดว่ามันอยู่ที่เงินนะพี่
อยู่ที่เงินใช่ไหมฮะ
อยู่ที่เงินอย่างเดียวพี่เพราะในเมื่อระบบสปสช.มันทำให้เงินมันไม่ไปโรงพยาบาลตามเป้าหมาย
อ๋อ อ๋อ
คือถ้าเขามีเงินเขาเปิดห้องตรวจได้เยอะเขาจ้างแพทย์ได้เพิ่มขึ้นจริงๆผมเคยบริหารโรงพยาบาล
เออเออ อ๋อ
คือผมเคยทำให้โรงพยาบาลนี่โอเคเลยนะคือถ้าเรามีเงินนะเราจ้างแพทย์เพิ่มขึ้นได้
อืม
เอาแพทย์เกษียณมาเปิดมาช่วยเปิดอีก5ห้อง10ห้อง
เออเออ
คนไข้ก็ได้รับการบริการที่เร็วขึ้น
อืม
แล้วก็ได้ยาตามเป้าหมายเพราะว่ามีเงินแต่เวลามีระบบบริหารผิดพลาดขึ้นมา
อืม อืม
เงินไม่พอเขาก็ต้องประหยัด save cost มันก็เลยทำให้การตรวจห้องตรวจทุกอย่างยาก็ถูกจำกัดหมดงั้นสำคัญคือต้องบริหารโครงสร้างบอร์ดใหม่แล้วทำให้เงินมันไหลไปที่หน่วยบริการ
อ่า อ๋อ
ไม่ให้เงินมากองอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้งั้นถ้าแต่ละที่มีเงินพี่มันสามารถจะพัฒนาได้
อืม อืม
ด้วยหลักแต่ผมคุยกับน้องๆที่เขาดูแลนะเขาเชื่อว่าเงินพอแต่เอาเงินไปใช้ผิดประเภท
อืม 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 โอ้ชัดเจนเลยโอ้โหนี่เลือกพรรคไทยภักดีอย่างเดียวได้หลายอย่างแล้วได้สุขภาพด้วยโอ้
หลายอย่างพี่
ไอ้ตัวนี้รู้จริงด้วย
<laughs> อืม
ผมคุยมาเยอะแล้วไม่รู้จริงเหมือนอย่างคุณหมอ
อืม
ไม่รู้จริงคุยกับเหรียญทองเหรียญทอง100 องศาตลอดเลยก็เลยฟังแล้วเดี๋ยวจะไปชกกับเขาด้วย <laughs> คือให้ เถียงแพ้แกทางทีวีด้วย
พอดีเราทำงานในเชิงนโยบายพี่เราเลยต้องทำการบ้านเยอะ
เออฮะ ครับ
ในเชิงนโยบายนะ
ฮะ